สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้ผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดแชร์หรือว่ายอด แชร์ของ TikTok นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างด้วยสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับเอาคลิกเข้าไปได้เลยนะ จะเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วตรงนี้นะผมก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผม ก็ติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับให้เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้ครับผมแล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะครับหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อใช้ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วกดลงชื่อใช้ไปได้เลยนะครับ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนมาในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอไม่จะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะครับเลือกที่ส่วนของ TikTok ได้เลยนะผมเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok เพิ่มยอดแชร์ตรงนี้ได้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมเขาได้บายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยมา Copy ในส่วนของ ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนอยากเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะตอนนี้ผมยังไม่มียอดแชร์เลยนะผมกด Copy ลิงก์ตรงนี้นะผมกดวางนะผม ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100แชร์เลยแล้วกันนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวอย่างนี้ตอนนี้ยอดแชร์ของเราเริ่มเพิ่มขึ้นมาก็รอสักพักหนึ่งนะผมในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะในส่วนเมนูประวัติการสั่งซื้อบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้จะเป็นวันที่เลขรหัสออเดอร์ก็บอกตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้นะผมด้านขวาสุดตรงนี้เป็นสถานะนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะในส่วนของเมนูบริการนะผมจะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์แนะนำให้กับเรานะผมเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะจะมี4ช่องทางการเติมเพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่า จะเป็นสแกน QR code TrueMoney Wallet ซองอังเปา Wallet หรือว่า Crypto Currency นะครับผมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code ละกันเราใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดจ่ายได้เลยนะขึ้น QR code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เอาไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นเอาถึง 5% กันเลยทีเดียวนะเรียกว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะอันนี้ส่วนของเมนูรับของขวัญเนาะก็จะเป็นในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆนะเพื่อนๆเลยนะครับกดวางลิงก์ตรงนี้ใส่จำนวนเนาะกดรับของขวัญได้เลยนะก็จะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้เลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมเพื่อนๆสามารถมาติดต่อแอดมินผ่านช่องทางเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะผม แล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยนะผม หรือว่าเพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปเป็น QR code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะครับแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของยอดแชร์ที่ผมเพิ่มไปนะจะเพิ่มมาแล้วลองขอไปเช็คดูก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องลองกด refresh ดูเลยนะผมคลิกเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะผมยอดแชร์ของผมก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมก็เหมือนจะเพิ่มมาถึง 170 แชร์เลยทีเดียวนะผมแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมยอดแชร์ของผมก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผมก็ยังพูดไม่ถึง 4 นาทีเลยนะผมยอดแชร์ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะผม ในส่วนสุดท้ายนะผมต้องขอฝากเว็บไซต์ SPESMM ให้กับเพื่อนด้วยนะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะสามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์หน้าใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ